ว่างละเตีย
โลกลัวเหรอครับ
นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าคนบ่มักอินทผลัมค่ะ
แม่ค่ะกินเบิดไปหลายหน่วยแล้วเพื่อนค่ะ แต่ว่าเบิดบ่ทอจานโนอาจารย์โนแล้วกินสุดยอดเลยสมเราอยาก
นั่น
ว่างก็ซื้อไปแปดโล
ป๊าดเบิดยังค่ะ
ว่างก่อนยังยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่ มาซื้ออีกแล้วมื้อนี้
คือเขาประเมินบ่ได้เด้แต่ละจันแต่ละพ่วงเนี่ยมันบ่บ่รู้ว่าสิหนักเท่าใดนะ
แม่น
ป๊าด
อันนี้
โถ
ซื้อเป็นพวงได้แม่นบ่จ๊ะ
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งน้องเบียร์ไปกินนำนี่
อ่าสุดยอดเลยค่ะเนี่ย
ป๊าดบ่ว่า
กินเบิดไปหลายหน่วยแล้วเด้อีหลีเด้
ตอนแรกถามว่า ไปโดม น้องเบียร์ไปสวนอินทผลัมมื้อใดบ่อันเบียร์บ่มักว่าซั่น
บ่ว่าซั่น แม่นมันฝาดแหม
มันฝาดพะนะก็เลยว่าเอ้า
มามาลองแล้วเป็นไงมัน
มากมากเพราะว่ามันบ่ฝาดนี่
อืม
กินผิดวิธีค่ะ
อันนี้มัน อันนี้ไม่ฝาดเลย
แล้วเนี่ย
บ่นั่นกินไปได้ก็ฝาดเด้คือเราว่า
กินข้าวกินจั่งใดกินแบบ
มันอยู่ที่สายพันธุ์แล้วก็การดูแลค่ะพี่น้องขอระวัง
พันบะใบอะไรนะพันใบอะไรนะ
แม่นอยู่บ่
บาฮี
โอบาฮี
บาฮี
บาฮีไม่ใช่บาย
อิหยังนะศูนย์อิหยังศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสี่อิหยังนี่ล่ะ
หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสี่บ่แม่นติ
แม่นบ่ แม่นบ่ก็ดูกัน
<laughs> กินอย่างเดียวเลย
เออ
<laughs> ลืม
ไม่ได้สนใจสายพันธุ์ใด
เขากัดกัดทางขวาง
อร่อยอ่ะแซ่บ
ครั้งครั้งก่อนน้องอาจจะกัดทางอันอื่นหรือเปล่า
แซ่บดีค่ะ ต้องดูอาจารย์โอกินแบบ ดีนะคายใน
มันไป
เบิดไป
มันไปเอามาอยู่นี่
โอ้ย
ป้า
ของพี่ ตูดอย่างเดียวของพี่
อันซื้ออยู่เด้อค่ะพี่น้องมันบ่ซื้อเด้อ
เอามาอีกแน่
โอ้ยผมก็ซื้อสี่หารอบแล้วครับพี่น้อง
ซื้ออยู่ค่ะ
เบิด สามสิบสี่สิบโลแล้ว
อืม
นี่ค่ะ อาจารย์โอไม่ต้องเปิดสำนักงานรถแห่แล้ว มาขายอินทผลัมเถอะคือสิได้ขายคือสิบ่ได้ขายดอกอีหลี
แม่นบ่ อีหลี
กินเบิดก่อนขาดทุน
กินเบิดก่อน
หน่วยใดใหญ่
ลุบ ลุบลุบย้อนกินเบิดก่อนนี่แหละ
หน่วยใดใหญ่กินเองนะ
แม่น
เหลือหน่วยบ่ใหญ่ไว้ให้ลูกค้านี่
คือกันแบบ
<laughs>
มันคือว่าน่าอีหยังนะพันจัมโบ้อย่างเงี้ย
เออ
อ๋อจัมโบ้
แต่ว่าหวานนี่เด้อันนี้มันบ่ค่อยสุกแห้งนะคะก็สิกรอบๆก็สิมีหลายระดับเด้พี่น้องผู้ใดมักแต่ละคนมักบ่คือกัน
แต่ว่าคันมันคันมันสุกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อยุ่ยๆจักหน่อยแต่ว่าหวานแห้งดิอันนั้น
เห็นบ่ อืม
คือจั่งเขาเจ้าเอาไปดองบ่
บ่แม่อันนั้นอีกขั้นตอนหนึงแต่ว่าหน่วยหน่วยที่มันสุกมา
แบบแห้งๆเคยกินแต่แบบแห้งอินทผลัมแต่ว่ากล่องหนึ่งก็แพงอยู่
อืม
แม่นบ่
แม่นแต่ไม่เคยกินสุกๆอะไรแบบนี้ เอ้ย
สำหรับใครนะคะ
ดิบๆเงี้ย
ที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะพี่น้อง
กินได้อยู่บ่
ซื้อไปได้กินได้เพราะว่ามัน
อ๋อมันอันเรื่องน้ำนมบ่
แม่นใช่ค่ะ
บำรุง
คิดฮอดชมพู่เลยว่ะนะ
บำรุงน้ำนมนะคะ พี่น้องเนี่ยแบบผสมก็ซื้อไปต้ม
เพิ่นบ่มี
ถ้าหน่วยสุกแห้งๆเนาะ
ตัวแถมให้เรากินอีกเด้อ
ซื้อไปต้มน้ำหรือว่าบางคนไหนนั่งกินเล่นแบบนี้ก็ได้เด้
บ่
ใช่ก็สิแบบพอดี
อื มอู้สุดยอดเลยพุ่นน่ะสวน
เบิ่ง
อันเจ้าของสวนคาดว่าอาจสิบ่ฮอดวันที่หกว่าซั่น
พาเพิ่นพาเพิ่นไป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 ไกลๆไกลๆได้ฟัง เขาบอกที่บ่ถึงแล้วต้องเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งไกลๆแหน่ซั่นเนาะ
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วเอามาอีกนี่แหน่ซั่นเนาะ
<laughs> อิหยังเกาะ
พาเพิ่นไปเบิ่งไกลๆแหน่พา เอฟซี
ฮะ
ไปเบิ่งไกลๆแหน่เอามากินอีกแหน่
หยุมมาหลายรอบแล้ว
อยากอาย
<laughs> ไปค่ะพี่น้อง
<laughs> สมแล้วสมแล้วมาอยู่ดอกกินเบิดหลายๆ
บ่ได้ชวนซ้ำนี่
อืม
มาเอง
เห็นเอาพักทางเห็นมาเห็น
บ่มาอยู่แล้ว
ไปถ่ายคลิป ก็เลยมาเห็นโดยบังเอิญว่าพากันไปไสว่า
เออ
ว่าสิมาสวนอินทผลัมเอาไปน้ำแน่เดี๋ยวไปซิม
มาซิม
บ่ได้บ่อันอยากเรียบร้อยแล้วซั่น
เอาบ่เป็นหยัง
เรียบร้อยแล้ว
ไปเอาไปซิมอีกไป
ไป
<laughs>
นี่ <laughs> ก็มักเด้เนาะ
ไปค่ะ
เออ นะคะพี่น้อง
พี่ซิมี
ก็จะมีลงจอดรถมีอะไรนะคะพี่น้องแต่ว่าฮอตเขาเจ้าจอดแต่ของเจ้าดอกแต่ว่า
เคยมาเฮือนหลังนี้ครั้งนี้
ว่าน่ารักเด้
โอ้ไปแต่อยู่ไปแต่นอนหลินแท้
ผสมกับเป็นสวนค่ะพี่น้องวิหนังเฮือนเพื่อกระปูอยู่ต้นอินทผลัมสองหน่วยสองต้น
มันสิมีตัวผู้ตัวแม่ได้น้องเบียร์
มีดอกไม้ประดับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องโอ้มันมีคนมาซื้อหลายค่ะ
มีหอดต้นมะเขือค่ะต้นมะเขือ
ต้นมะเขีย
ใช่ อืมสุดยอดดีค่ะพี่น้อง
อืม
เฮ้ย
กะเพรา กะเพราหรือโหระพา
อันนี้กับเป็นตาแสบเห็นโหระพาแล้วก็
โหระพาหรือกะเพรา
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โหระพาบ่
โหระพาค่ะ
อ๋อค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เป็นซ้ำนี้นะคะสำหรับผู้ใดที่แบบ อยากกินนะคะ ก็เชิญชม
อืม พุ่นเพิ่นซื้อหลายคัก
สิบกิโล
สุดยอดเลย
ให้หมวยพร้อมให้น้องพร้อมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาเอาอันนี้ให้สามโล
ป้าดเรากินหลายขวดเลยสามโล
โอ้ยบอกดอกเห็นเยอะ
ที่ไล่ เพจชื่อว่าจังไหนจะได้ติดตาม โอ
เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official เต้ยเสดิร์ดซื่อๆก็ได้ครับได้มือขึ้นละ
อาจารย์ เต้ย
เสดิร์ด
สะเดิด
ออกได้แล้ว
ขึ้นปะ
นี่ค่ะพี่น้องไอแม่เพิ่งๆจ้ะ
อันบนอะลำเพลิน
จ้ะ
Official บ่
ครับ ผมผมมามาทายสองรอบแล้วล่ะผมลงไปละ
อันนี้นี่ค่ะนี่เลย
ลงไปสองรอบสองคลิปละ
นี่แม่นบ่อ่าติดตามกัน
นั่นครับ
เอาของหนูน้ำ
น่า
อ่
เนี่ย
แม่นครับ
รักมากเลยน่ารักแห้ง
า เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเสียงเลย
นะ น้องหมวยเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official
น้อง
น่ารัก
อ๋อ
ช่องทีมงานเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อง
น้องหมวย
เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official ค่ะ
เต้ยอัน
ไปแล้วไหม
พี่ยังติดตามเพจสวนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูขอไปแชร์ให้
เพจสวน
เพจสวนเพจอะไรคะเอาเอาเอามามาส่องตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ส่วนอินทผลัมกล้วยของพี่
เป็นช่อง เปิดเปิดช่องขึ้นมา
ในเฟซค่ะ เฟซเฟซเด้อ
นี่ค่ะทุกคนเข้าไปติดตามด้วยนะคะ
กล้วยสัมพี
เลื่อนขึ้นให้เบิ่งหน่อยค่ะ
นั่นแหละ
อ่าเบอร์โทรขอดูเบอร์โทรหน่อย
ติดตามครับ นิ่มป่ะแม่
เอาค่ะ
นิ่มป่ะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามได้นะคะทุก
นี่
ฝาก
คนสุด
นี่เดี๋ยวหนู
ติดตามด้วยนะ
ยอดเลย
จะแชร์ไปให้นะคะ
คะ
ทุกคนแชร์ไว้หน้าเฟซ
ค่ะแชร์แชร์แชร์ไปให้หน่อยเด้อ
หนูจะแชร์ไว้หน้าเฟซนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะพี่น้องอ่านี่
โอเค อ่า ไปติดตามกับเฟซน้องเบียร์ได้นะคะทุกคน
ค่ะ นะคะ ขอบคุณหลาย ๆขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ ค่ะ
อุ้ยใครดีใครดีฮอดวันที่หกบ่แม่สรุปนี่คิดว่า
ฮอดอยู่มั้ง
ฮอดวันแม่บ่
วันแม่บ่น่า <laughs> บ่น่าฮอด
บ่น่าฮอดโอ้โหพี่น้องฟ้าวมาเด้อค่ะ
บ่น่าฮอด
สิเบิดแล้วนะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้า
สำหรับใครที่อยากชิมนะคะพี่น้องอยากให้มาลองอีหลีเพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินอินทผลัมเลยนะคะเพราะว่ามีมีอคติกับมันเพราะกินแล้วมันมันฝาด
ค่ะขอบคุณค่ะ เออ มันฝาดเนาะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็เรามาเก็บความรู้ของคุณพ่อด้วยนะคะ
เออ
ว่ามันเป็นหย่อนอีหยังสาเหตุมาจากอะไร แล้วก็มีพันธุ์อะไรบ้างนะคะ
เออ
พี่น้องนะคะ เดี๋ยว
อืม
ถ้าเรามาทานปีหน้าเราเราจะมาทานสีแดงไหมสำหรับเมียนปีหน้าว่าสิ
อ่าปีหน้าเจอกันอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ในนี่กับพี่ฝน พี่ฝนขอบคุณพี่ฝนด้วยนะคะที่ให้มานะคะแม่หัก
ขอบคุณพี่ฝนด้วยค่ะ
แม่หักน้องหมวยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
กะ ไปค่ะพี่น้องไป
เพราะลอง
ไอ้
นกยัง
โอ้ยไม่ให้หนีจะตาม
ดูจะขึ้นหลังใคร ดูจะขึ้นหลังใคร
จะตามแม่อย่างเดียวจะตามคุณยาย เขาบินได้ไม่ไกล เออ ไป
ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะ ไป ค่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
บัดนี้ก็ได้มากับพี่ฝนเนาะค่ะเนาะกับเพิ่นก็แยกย้ายกลับแล้วเพราะว่าพี่เพิ่นเอากระบะมาเนาะค่ะ เพิ่นมาจากขอนแก่นนะคะ ให้น้องเบียร์ปิดคลิปให้แน่
แม่นค่ะพี่น้องนะคะก็เชิญชวนพี่น้องนะคะสำหรับใครที่รักษาสุขภาพแบบมักแบบผลไม้ที่แบบว่า
กินเพื่อสุขภาพได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่น้องกินได้ค่ะสำหรับใครที่แม่ลูกอ่องแม่ลูกอ่อนแม่มงแม่ม่านที่อยากบำรุงน้ำนมนะคะ พี่น้องก็ ซื้อไปไว้กินก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่เอ่อสวนอินทผลัมโกสัมพีนะคะ พี่น้องเลยบันแพงมาจากหน่อยนะคะ
ได้ดมมาหน่อยนึงเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
เลยโดมมาประมาณโลนิดๆนะคะ พี่น้องเขามานะคะ
อืมใกล้ๆใกล้
เอ่อมีป้ายบอกทางชัดเจนนะคะ พี่น้องนะคะสำหรับเจ้าของสวนขนาดรักค่ะ พี่น้องแนะนำดีแล้วก็
ๆแม่นให้ซิมทุกต้น
แมนไม่วิงไม่เวียนเอ้ยไม่เคยอย่างนั้นไม่วีน
ไม่ ไม่เวียน
แล้วก็ไม่เหวี่ยงด้วยนะคะ พี่น้อง
<laughs> ไม่วิงไม่เวียน
เออ
<laughs>
เออแม่นค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หาทางก่อน
มีวิ่งมีเวียน
อืม
เออมันก็บอกผิด